สวัสดีครับพบกับลุงชาญครับ วันนี้ลุงชาญจะพามาดู สนาม มินิดิสกอล์ฟของลุงชาญที่ทำไว้นะครับจากอู่โรงรถเก่านะครับ แล้วก็มีสนามแบดมินตันด้วย นะครับ อู่โรงรถเก่าเขาไม่ใช้แล้วแล้วก็เขารื้อแล้วเราก็มาทำความสะอาดนะครับ นี่คือ tee off 1นะครับ tee off 1 par 3ผู้ใหญ่3เด็ก3อันนี้ tee off 2นะทำง่ายๆครับ พัตไปหาตะกร้าครับประมาณ35ฟุตนะครับ tee off 5นี่ tee off 5 tee off 5สวยหน่อยครับ tee off 5สวยหน่อย วันนี้ลุงชาญจะพามาดู นะครับ ทำง่ายๆครับดูทำความสะอาดเมื่อก่อนไปอู่โรงรถเก่าแล้วก็มันรก ทีนี้เราก็มาทำความสะอาดขอเขา ใช้สถานที่นิดนึงแล้วก็ ช่วยดูแลเขาฟรีๆเขาก็โอเคครับ นะฮะ ครับแล้วก็มี tee off 6นะครับขว้างข้าม ตาข่าย นะครับ นู่นครับแชมป์ของเราอีกคนหนึ่ง นี่ครับ น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง ชื่อน้องอะไรนะบอกชื่อหน่อย
น้องครีม
น้องครีมชื่อจริง
กนกพิษ
กนกพิษ คนนี้ก็ขว้าง two hole in one แล้วนะขว้าง2 hole in one ไปแล้วนะครับกนกพิษ
เปิดกว้าง3 คนวัน
สุดโปรดน้องสุดโปรดวันนี้ไปโรงเรียนแล้วขว้าง3 hole in one วันนี้เราจะดูนะฮะสามเด็กเล่นมีแบดมินตันก็มี นะครับแบดมินตันก็มี มี tee off 4อะไรก็มีนะฮะ แล้วก็ tee off 7 tee off 8 tee off 9ก็ไกลขึ้นไปเรื่อยนะครับเด็กเลยซ้อมแต่เราใช้ตะกร้า ที่เดียวครับแล้วก็มีจุดฝึกเด็กๆนี่ครับ จุดฝึกเด็กๆก็A B C นะครับฝึกใกล้ๆ
ทำไมตรงนี้มันแจ้งจัง
แจ้งเหรอ
ตา
นี่อาจารย์หนึ่งอยู่ในนี่นี่ อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ให้น้อง
ฮะ ให้ขอลอง
ครับเขาซ้อมเขาชอบซ้อม งานครับ ดูเขาขว้างนี่เขาถนัดของเขาเลยเนี่ยของเล่นเขาเลยเนี่ย โอ้ยไม่ถึงครับวันนี้หมดแรงหมดแรงหมดแรงกลับจากโรงเรียนหมดแรงครับหมดแรงหมดแรงครับหมดแรง เห็นไหมครับดูครับดูครับดูครับ ดูครับนั่นครับครับเห็นไหมออกจากหน้าท้องครับ ก็ฝึกทุกวันครับฝึกเด็กๆฮะดีครับเขาไม่ไปหมกมุ่นอยู่กับเกมกับอะไรพวกนี้นะครับเขาได้เล่นแล้วฝึก สมาธิด้วยนะครับเป็นการฝึกสมาธิในตัวด้วย ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ เราก็ทำอย่างนั้นนะครับทำไปเรื่อยๆครับ ก็ เด็กๆก็ชอบครับแล้วก็มาเล่นกันวันเสาร์อาทิตย์ก็มี จัดแข่งมั่งเล็กน้อยครับ เป็น mini competition mini แข่งแบบ mini mini เด็กๆครับ แข่งประมาณ 5-6 tee off ก็โอเคแล้วครับ เด็กๆก็ชอบแล้วก็ มี แต้มรวม ฮะ
แล้วค่อยเล่น
ก็เล่นอิ่มอยู่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ยังอิ่มอยู่ ครับ ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กด แชร์ฝาก
กดกระดิ่ง
ช่วยลุงชาญสอนจาร่อนหน่อยนะครับ แล้วก็น้องๆหนูๆที่เป็นสมาชิกของ ครับ mini disc golf ของเรานะครับ วันนี้ลุงก็ เช็ดไปทัก แชมป์ที่อเมริกา ไซมอน บอกว่าเราเด็กๆก็รู้จักไซมอนด้วยนะครับ แล้วก็ เรา เอาเขาเป็นตัวอย่าง แล้วต่อไปอาจจะไม่แน่โตขึ้นมาเราได้ไปแข่งต่างประเทศนะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ ความฝันของน้องๆเหมือนกัน นะครับ โอเคครับแล้วก็ฝากกดให้ลุงชาญสอนจานร่อนด้วยนะครับหรือ Uncle Disc Golf นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ลาไปก่อน